กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
วันนี้ครับเราจะมาพูดในเรื่องราวเกี่ยวกับการดูทิศทางการเดินเรือของคนในอดีตนะครับ ว่าเขา ดูทิศทางดูเข็มทิศในการเดินเรือกันอย่างไรนะฮะ วันนี้ครับชื่อ เรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังคือเปิดตำราดูดาวของคนเรือในอดีต แม้ไม่มีโซน่าเรดาร์ไม่ดูดาวเหนือเขาดูดาวอะไรกันนะ เส้นทางล่องเรือของคนทะเลสมัยก่อนครับ นับเป็นวิถีของการบุกเบิก แล้วก็สั่งสมองสั่งสมขออภัยสั่งสมองค์ความรู้อย่างน่าสนใจ ปูมเรือที่บันทึกเอาไว้มีตั้งแต่เรื่องราวของตำนานภูเขา หินโสโครก เกาะกลางทะเล แหล่งน้ำจืด ฤดูกาลที่ต้องจอดเรือรอกระแสลมที่หมุนเวียนพัดอยู่ทั้ง 16 ทิศ ความรู้นี้เนี่ยยังรวมถึงว่าลมชนิดใดมีคุณสมบัติอย่างไร พัดมาจากทิศไหน เช่น ลมตะเภาที่พัดจากทิศอาคเนย์ไปพายัพในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม พัดอยู่เพียง 45 วันทำให้ มี เดิ้งใหญ่ออกเรือไม่ได้ ชาวเรือเรียกลมชนิดนี้ว่าตะเภาแขวนโคม หรือลมตะวันตกที่พัดจากทิศประจิมไปบูรพาในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกันยายน จะพัดนานและก็ทนกว่าลมอื่น เป็นลมเยือกเย็นพัดลินลิน จนลิงหลับตกต้นไม้ ลมนี้ทำให้คนเนี่ยไม่สบายเนื่องจากพัดผ่านป่าเขาพาละอองว่านนานาชนิด มาทำให้คนเนี่ยเจ็บป่วย เป็นไข้ทับฤดูหมดแรงอ่อนเพลีย เป็นคำอธิบายของชาวบ้านว่าทำไมช่วงต้นฝน ผู้คนจึงมักป่วยเป็นไข้ประจำอย่างทั่วถึงกันอยู่ทุกๆปี ไม่ใช่เพียง กระแสลมที่บอกเวลาและทิศทาง คนทะเลรุ่นก่อนเนี่ยยังใช้ การเคลื่อนที่ของกลุ่มดาวต่างๆ เป็นหมายสำคัญในการกำหนดทิศทางและก็บอกเวลา ตาพักภูมิลิน คุณตาชาวเรือวัย 85 ปีคนหนึ่งเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับว่าเมื่อ 50 กว่าปีก่อนเนี่ย ท่านเคยเดินเรือจากเมืองเพชรบุรี ล่องไกลถึงสิงคโปร์ด้วยเรือใบสามเสา ไม่มีโซน่าเรดาร์หรือกระทั่งเข็มทิศ อาศัยเพียงกลุ่มดาวแล้วก็กระแสลมที่ท่านรู้จักอย่างแม่นยำ ประกอบปูมเรือของบรรพบุรุษจีนเนี่ย นะเป็นจีนไหหลำนะครับ ในน่านน้ำทะเลจีนใต้ ท่านไม่เคยยั่นและกลุ่มดาวสำคัญที่ท่านรู้จักอย่างแม่นยำถึงความเปลี่ยนแปลงในทุกเวลาทุกฤดูกาลมีบุญคุณกับท่านอย่างล้นเหลือในการล่องเรือ ก็คือดาวลูกไก่ดาวจระเข้และก็ดาวว่าว
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ